สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ tarotartist นะคะ วันนี้เราอยู่ในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า Life and Music ค่ะ เป็น อี พี ที่สองแล้วนะ ไม่แน่ใจว่าหลายๆคนเข้ามาดูเนี่ยเคยดู อี พี ที่หนึ่งหรือเปล่า ถ้ายังไม่ดูอาตามลิงก์ไปดูได้นะ ก็จะเป็นเพลงซีรีส์เนี้ยหรือว่าคอนเทนต์เนี้ยมันชื่อ Life and Music ใช่ไหม เพราะว่าเปิ้ลมีความรู้สึกว่าเออเราในชีวิตของเราเนี่ยก็ชอบฟังเพลงกัน หลายๆคนก็คือชอบ แล้วก็เพลงนี่ก็มีบทบาทในชีวิตเราเยอะถูกไหม เออบางทีฟังเพลง เอ้ยมันอินน่ะ เพราะว่ามันตรงกับเรื่องราวของเรา หรือคนที่เขาเอาเพลงไปแต่งเนี่ย เขาก็เอาจากเรื่องราวชีวิตจริงไปแต่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเนื้อหาอะไรที่สอดคล้องกับชีวิตของเราอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนาะ เปิ้ลก็เลยคิดจะทำเอาเพลงที่มันฮิตๆหรือว่าน่าสนใจอะไรเงี้ย แล้ว แล้วฟังดูแล้วเนื้อหามันน่าจะเอามาทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับการดูดวงได้ เปิ้ลก็จะเอามา ซึ่งวันนี้ค่ะเป็นไวรัลที่ใครๆเขาก็ฮิตกันเนอะ จริงๆมันไม่ได้เป็นชื่อเพลงเนอะ ไอ้ตรงประโยคที่บอกว่าโดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจใช่ไหม คือมันฮิตมากเลยณตอนนี้เนอะ ก็หลายๆคนน่าจะเคยได้ยิน ซึ่งมันไม่ได้เป็นชื่อเพลงเนอะ ชื่อเพลงมันคือ Stand by หรอ เป็นเพลงลูกทุ่งใช่ไหม แต่มันฮิตมากเลย เปิ้ลก็เลยเออเอาเพลงลูกทุ่งมาทำก็ดีเหมือนกันเนอะ มาดูซิว่าถ้าเกิดเราอยู่ในความสัมพันธ์ หรือว่าเราไปแอบชอบใคร หรือเรามีคนในใจอะไรอย่างเงี้ยเนอะ เออเมื่อไหร่เขาจะมีใจให้เราสักทีนะ เราพยายามมาเยอะละ บางคนเพิ่งเริ่ม บางคนก็แบบเฮ้ยพยายามมานานแล้ว เมื่อไหร่มันจะสมหวังอะไรอย่างเงี้ยเนอะ เพราะฉะนั้นเปิ้ลก็เลยเอาประโยคนี้ค่ะมาทำคอนเทนต์นี้ให้ทุกคนฟัง เพราะฉะนั้น ใครที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนอะ คือแบบเออมีใจให้กับใครคนนึง แล้วก็เออเมื่อไหร่นะเขาจะมีใจให้เราสักที หรือเมื่อไหร่มันจะพัฒนาได้สักที ก็มาดูคอนเทนต์นี้ได้ ไม่จำเป็นต้องเลือกอะไรเลยนะคะ เป็นเหมือนแบบ corrective หรือ random เนอะ อ่ะเราก็ดูไปด้วยกัน ใครเจอคลิปนี้ก็แปลว่าพลังงานคุณกับเปิ้ลน่าจะตรงกัน ลองเปิดใจฟังดูค่ะว่ามันตรงมากน้อยแค่ไหน ดูเป็นแนวทาง guideline ดูเป็น entertainment เนอะ ถ้าตรงก็รับเป็นพลังงานบวกๆไป ถ้าเกิดว่าฟังแล้วไม่ตรงไม่สบายใจทิ้งไว้ตรงนั้นนะ ไม่ต้องรับไป มันเป็น entertainment เป็นดวงของใครก็ไม่รู้อะไรแบบนี้นะ วันนี้เราใช้ไพ่ทาโร่สำรับเดียว เพราะวันนี้เปิ้ลอยู่นอกสถานที่นะ พูดมาตั้งนานค่ะ เพิ่งรู้รู้ตัวว่าไม่ได้เสียบไมค์ แต่ว่าโอเคเสียงมันก็พอจะได้ยินอยู่เนอะ อ่ะโอเค ตอนนี้เสียบไมค์เรียบร้อยแล้ว ไม่ลืมแล้วมาเริ่มต้นกันเลยค่ะว่า อ่ะ ตอนนี้สถานการณ์ความรักของคุณเป็นยังไง เรามาดูกันก่อนนะ เรามาดูเรื่องราวกันก่อน สถานการณ์ความรักเป็นยังไง เราชอบใครอะไรยังไง อืม สถานการณ์ของคุณตอนนี้เป็นยังไงเนอะ เพราะเราต้องมีแบบคู่กรณีแหละที่เราไปชอบแล้วแบบอยากรู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะมีใจใช่ไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูค่ะ ตอนนี้สถานการณ์ชีวิตของคุณในเรื่องความรักกับคนคนนี้ที่คุณถามถึงอ่ะ เป็นยังไงบ้างเนี่ย มาดูหน่อยสิ สองไม้อยู่ไกลกันหรือเปล่าคะ ไม่ค่อยได้คุยกันเหรอ หนึ่งเหรียญ หรือว่าเราแบบไม่กล้าเข้าใกล้เขามากเนอะ สิบถ้วย เก้าถ้วย ว้าว ชอบมากจริงแหละ ห้าถ้วย โอเค อ่ะ หนึ่งดาบ อ่ะ ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ที่เปิ้ลเห็นนะ มันเหมือนมันมีระยะค่ะ แปลว่าคุณสองคนอาจจะไม่ค่อยได้คุยกัน อาจจะห่างๆกันไปแล้ว อาจจะอยู่ไกลกันก็ได้ คือถ้าเกิดอยู่จังหวัดเดียวกัน อยู่ที่ทำงานเดียวกัน ก็คือคุยกันน้อย แต่มันไม่ได้เชิงว่าไม่ได้คุยหรือว่าบล็อกกันนะ มันยังมีการพูดคุยกันอยู่ แต่เปิ้ลคิดว่ามันเป็นการหักห้ามใจของเราเองก็ได้นะ ที่รู้สึกว่าเออเราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาได้ไหม เราก็กลัวเจ็บเนอะ เพราะมันมีห้าถ้วยอยู่นี้ คือกลัวผิดหวังเสียใจ รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยากอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามจะห่างๆ อย่างห่วงๆ ไม่แบบว่าไปอยู่ใกล้อะไรเขามากนะ คือถ้าเกิดมันมีการพูดคุยกัน มันก็จะพูดกันน้อย แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปอะไรแบบนี้เนาะ แต่ถามว่าคุณชอบเขาไหม มีทั้งสิบถ้วย มีทั้งเก้าถ้วย ก็ต้องบอกว่าคุณก็มีความรู้สึกรักเขามากเลย มีความรู้สึกชอบเขามากๆแน่ๆ คืออยากจะเป็นครอบครัวกับเขา อยากจะแต่งงานกับเขา อยากจะอะไรยังไง พัฒนาความสัมพันธ์แบบจริงจังกับคนคนนี้นะ ซึ่งคุณก็แบบ อ่ะชัดเจนแล้วว่าคนนี้คือใช่ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเออเราไม่รู้ว่าจะพัฒนาได้ไหม เป็นไปได้หรือเปล่า เนอะ เพราะว่าอันที่หนึ่งคือมันอาจจะมีปัจจัยหลายอย่างนะที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้อะมันมีสิบถ้วยเก้าถ้วยเนอะ เขาอาจจะแบบ ดูลันลา ดูมีเสน่ห์ มีตัวเลือกทางเลือกเยอะก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะมีแฟนมีครอบครัวมีอะไรของเขาแล้ว ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันยากลำบาก หรือตัวคุณเองก็ได้ค่ะที่มีแล้ว แล้วมันก็เลยเหมือนกับว่าพอไปชอบอีกคนนึง มันก็ยากลำบาก หรืออยู่ไกลกันอย่างที่บอกเนอะ อยู่คนละจังหวัดคนละประเทศ มีความแตกต่างในเรื่องระยะทาง ความห่างเหิน อ่ะบางคนอยู่จังหวัดเดียวกันก็จริง แต่ว่าเออมันยากจังเลยที่จะเจอเจอกัน หรือว่าพบเจอ หรือว่าจะพูดคุยหรือสานสัมพันธ์อะไรเงี้ย ไม่รู้จะไปทางจุดไหนก่อนดี แล้วมันก็ดูมีระยะแล้วด้วยสำหรับหลายๆคนเนาะ มันก็เลยดูยากอะเนี่ยสถานการณ์เป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ใน energy ประมาณนี้ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นของคุณนะคะ แต่ถ้าใครไม่ตรงอยากจะฟังเป็น entertainment ลองฟังดูก็ได้ค่ะ มันอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็เป็นไปได้นะ อันนี้คือสถานการณ์ของคุณนะ แล้วเรามาดูกันกว่า ถ้าเกิดว่าคุณคุยกับเขาน้อย หรือว่าดูมีระยะ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากจังเลย เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย เรามาดูว่าแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ อ่ะ คนคนนี้ค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้นะ เออ ดูซิว่า เออ มันจะมีโอกาสเป็นไปได้เนอะ เพราะว่าเป็นไปได้ไหมเนอะ เพราะเราถามว่า เออ แบบ เมื่อไหร่เขาจะมีใจให้เรา เพราะฉะนั้นเรามาดูกันก่อนว่า และณตอนนี้เขามีใจหรือยัง หรือว่าเขาแบบยังไม่ได้รู้สึกอะไร ตอนนี้เขารู้สึกอะไรกับเรา มีใจให้คุณหรือยัง หรือว่ายังไม่ได้มีใจให้คุณนะ มาดูกัน ปึ๊บ หกดาบ โอเค ห้าถ้วย อุ๊ย เขาก็เป็นห้าถ้วยเหมือนกันน่ะ พอกันเลยอ่ะ สี่ดาบ อะไรกันเนี่ย เก้าเหรียญ แปดเหรียญ หกไม้ โอเค ตอนนี้สถานการณ์ความรู้สึกของเขานะ เปิ้ล ไม่ได้เห็นไพ่ถ้วยเลย มีไพ่ถ้วยคือห้าถ้วยอีกนะคะ มันเหมือนมีความไม่ได้ดั่งใจผิดหวังเสียใจ คือคุณน่ะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปไม่ได้ ถูกไหม คุณก็เลยเหมือนรู้สึกว่ามันเพราะมันมีปัจจัยบางอย่าง เขาก็เหมือนกันนะ เพราะเขาเป็นห้าถ้วยเหมือนกัน พลังงานใกล้เคียงกันคือเศร้าโศกเสียใจ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาก็มีใจให้คุณนะ ไม่งั้นเขาคงไม่เศร้าถูกไหม แต่ว่ามันพัฒนาไม่ได้ด้วยเหตุผลใดๆก็ตามอย่างที่เปิ้ลบอกนะ บางคนก็เรื่องระยะทาง บางคนก็เพราะว่าติด คอมมิตเมนต์ บางคนด้วยภารกิจอะไรใดๆก็ตามอะไรเงี้ย มันก็เลย เป็นไปได้ยาก แต่มันมีเก้าเหรียญอยู่ตรงนี้นะเปิ้ลรู้สึกว่าเขาอาจจะเพิ่ง คือถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเขามีคู่มีแฟนมีครอบครัวมีอะไรแล้ว เขาอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มาก็ได้ค่ะ เพราะมันมีเก้าเหรียญเนอะ แปลว่า แล้วมันมีห้าถ้วยด้วย แปลว่าเขาอาจจะเพิ่งผ่านความผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์มา และเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความรักใหม่ ยังเหมือน move on จากอดีตไม่ได้ ก็เลยเอาเวลาไปโฟกัสในเรื่องการงานการเงินมากกว่า เนี่ยมันมีหกไม้แล้วมีเก้าเหรียญแล้วมีแปดเหรียญ คือพยายามจะไปโฟกัสในสิ่งที่ควรทำ คือทำกับปัจจุบันเนาะ อยู่ตรงหน้าทำงานหาเงินอะไรใช้ชีวิตของเขาไป แล้วก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ให้ตัวเองเหมือนให้เรา move on ได้ก่อนนะ เพราะรู้สึกว่าเขาอาจจะมี energy ของความผิดหวังเสียใจ ถ้าเขาไม่ได้ผิดหวังเสียใจที่พัฒนากับคุณไม่ได้ แปลว่าเขาก็อาจจะเพิ่งผ่านความผิดหวังเสียใจในเรื่องใดๆมา ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนาะ เขาก็เลยเหมือนแบบเออตอนนี้ยังไม่พร้อมจะมีความรัก ยังอยากจะโสดอยู่ อยากใช้ชีวิตไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็อยากจะนิ่งๆ ทำงานหาเงินอะไรไปก่อน เพราะฉะนั้น พลังงานนะมันเหมือนกับเขายังไม่ได้คิดเลยด้วยซ้ำนะ ในเรื่องความรัก ถ้าเกิดเขาผ่านความผิดหวังเสียใจมานะ ความปัญหาว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอะเป็นยังไงมันเหมือนกับเออเขาก็ไปเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดคุณไม่คุยกับเขาถามว่าเขายังไงเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไป ไม่ได้มีพลังงานของการโหยหามากมาย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันห่างๆกันไปอ่ะ คุณรอให้เขาทักมาเพราะรู้สึกว่า energy นะช่วงเนี้ยเขาน่าจะไม่ทักมา เพราะเขาอาจจะเอาเวลาไปทำงานหาเงิน แล้วก็เหนื่อยกับชีวิตอะไรสักอย่างหนึ่งของเขาอยู่ อืม เพราะอันนี้มันเป็นพลังงานความคิดที่เขามีต่อคุณนะ กับอีกอันนึงเขาอาจจะไม่ได้ตอบเลยก็ได้ เขาอาจจะหมายความว่าเขามีเรื่องให้เขานอยเสียใจอะไรของเขาอยู่ เพราะฉะนั้นเขาจะโฟกัสกับตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นเขาไม่มี energy ในการโฟกัสคุณนะ เดี๋ยวเปิ้ลขอเปิดเพิ่มอีกละกันนะ เพราะมันตอบไม่ชัดเลยอะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ขออีกทีหนึ่ง ขอ ขออีกรอบหนึ่งนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ณ ตอนนี้พลังงานของเขาแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารักคุณไหม ชอบคุณไหม มีใจให้คุณบ้างหรือเปล่า อ่ะ เขามีใจให้คุณบ้างหรือเปล่า นะ เพราะตอนนี้ energy มันดูแบบเหนื่อยๆ ไปเรื่อยๆ พักเบรกยังไงไม่รู้ หรือเขาอาจจะนอยที่คุณไม่คุยกับเขาก็ได้นะ เออ คิงถือเหรียญ โอเค ความรู้สึกที่เขามีแต่คุณมีใจไหม หกเหรียญ Strength อืม เขาคิดถึงคุณนะ The Tower อัศวินถือดาบ Hermit โอเคว่ารู้สึกว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเหมือนเขา พยายามจะหาความชัดเจนในตัวเองอยู่ อืมเขานิ่งๆเขาเขาถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงคุณนะมันมีความคิดถึงแล้วก็วนๆอยู่แต่ว่าด้วยอุปสรรคปัญหาในชีวิตเขาอะซึ่งอะไรก็ไม่รู้หลากหลายเนาะเขาก็อาจจะยังไม่ได้คิดจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคุณจริงจังนะตอนนี้มันเหมือนเขาคิดทบทวนอยู่ Hermit คือยังอยากอยู่คนเดียวเมื่อกี้เหมือนพลังงานเมื่อกี้เลยมันรู้สึกว่า energy ส่วนใหญ่คือเขา เพิ่งผิดผิดหวังในเรื่องใดๆมาซึ่งอาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์เรื่องการงานเรื่องอะไรก็ได้คือไม่พร้อมแหละที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่เพราะฉะนั้นเขายังอยากอยู่คนเดียวทำงานหาเงินอะไรไปแล้วก็เหมือนแต่ถามว่าคิดถึงคุณไหมเนาะเพราะเราถามว่าพลังงานเนี่ยเขามีใจให้คุณไหมมันมี Strength แล้วมี The Tower แล้วมีเด็กถือดาบแปลว่าไม่ใช่เด็กถือดาบค่ะอัศวินถือดาบเขามาส่องคุณนะถ้าเวลาเขาคิดถึงเขาก็จะมาดูว่าคุณเป็นยังไงเพราะฉะนั้นใครที่คุณรู้สึกว่า energy คือเราแบบห่างๆกันจริงๆมันไม่ได้ถูกบล็อกถูกปิดกั้นนะคุณสามารถคุยกับเขาได้แต่ว่าคุณก็พยายามมีระยะกับเขาไงเพราะคุณรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ในขณะที่เขาก็ยังไม่ได้พร้อมจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์เขาก็เลยไม่ได้ทักมาเหมือนกันมันเหมือนเขาอยู่ในโหมด Hermit คือโหมดอยู่กับตัวเองคิดทบทวนทำนู่นทำนี่เพื่อตัวเองดูซิว่าตัวเองต้องการอะไรอยากมีความรักจริงๆไหมพร้อมหรือยังเขารู้สึกยังไงกับคุณอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าเกิดเขาคิดถึงคุณเขาจะมาส่องเพราะฉะนั้นใครที่คุณมีโซเชียลมีเดีย เป็นเพื่อนกันหรือใดๆก็ตามนะใช้เป็นประโยชน์ค่ะคุณก็ลงรูปอะไรสวยสวยหล่ออะไรของคุณไปทำตัวสดใสร่าเริงนะเขามันจะได้ดึงดูดให้เขารู้สึกว่าเขาอยากทักทายคุณมาอะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับเขาเยอะหรือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นคุยกับเขายังไงแต่เราก็ยัง อยากพัฒนากับเขาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตัวเองให้ดูดีในโซเชียลมีเดียทั้งภาพลักษณ์ทั้งต่างๆนานาเนาะเพราะเปิ้ลคิดว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเขาจะติดต่อมานะอันนี้มันเหมือนกับว่าเขามีความรู้สึกว่าเขายังอยากอยู่คนเดียวอยู่แล้วยังอาจจะยังสับสนอยู่ว่าตรงจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นกับคุณไหมแต่ถามว่าเขายังอยากได้โอกาสจากคุณไหมมันมีไพ่หกเหรียญค่ะมีไพ่คิงถือเหรียญคือเขาพิจารณานะแต่เขาเป็นคนคิดเยอะคิดมากคิดนานเออเขาอาจจะเหมือนแบบอ่ะเลือกคนก็ต้องเลือกคนที่เหมาะสมคู่ควรพลังงานของคุณตอนแรกอ่ะคือคุณอยากได้คนที่ลงเอยเป็นครอบครัวถูกไหมเขาก็เหมือนกันค่ะเขาเป็นคิงถือเหรียญแปลว่าเขาคิดค่อนข้างเยอะว่าถ้าเกิดเขาจะตัดสินใจมีแฟนอีกครั้งหนึ่งหรือว่าเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งจะต้องแบบ ไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วจะต้องไม่ผิดหวังเสียใจมันจะต้องลงเอยกันโอเคแล้วอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเขาจะต้องรอเวลาคือตอนเนี้ยเปิ้ลไม่ได้คิดว่าตัวเขาไม่พร้อมในเรื่องฐานะการเงินอะไรนะเปิ้ลคิดว่าเขาพร้อมแต่ว่าจิตใจเขาไม่พร้อมคืออาจจะผ่านความผิดหวังมาอย่างที่บอกหรือเขารู้สึกว่าเออขอโสดก่อน ไม่รู้ว่าคุณโอเคไหมหมายถึงว่าคุณดีพอหรือว่า เริ่มต้นที่อยากจะเปิดใจพัฒนาความสัมพันธ์กับใครหรือยังอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นเขาจะนิ่งๆในโหมดนี้เพราะฉะนั้นถามว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เขาจะมีใจนี่ก็ถ้าดูแบบนี้เปิ้ลก็คิดว่านานเหมือนกันนะเราอาจจะต้องอดทนนิดนึงถ้าเกิดคุณชอบคนคนนี้นะอะแล้วเขาจะทำอะไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้ไหมคะตอนนี้ดูนิ่งๆคิดทบทวนนะและเร็วๆนี้ค่ะเร็วๆนี้เขาจะทำอะไรในความสัมพันธ์ไหมเอาเป็น energy ประมาณไม่เกินสามเดือนนี้เนาะเขาจะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ไหมคะ เขาจะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ไหมอ่ะ อันนี้ด้วยเก็บด้วยลืมลืมลืม <laughs> เขาจะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ไหมคะในไม่เกินสามเดือนนะประมาณสามเดือนไม่อยากให้ energy นานเกินไปสามเดือนนับจากวันที่คุณมาดูคลิปเนาะมาดูเมื่อไหร่ก็ตามนะเป็น timeless ค่ะในระยะเวลาสามเดือนนับจากวันที่คุณมาดูคลิปเนี่ยเขาจะทำอะไรเขาจะ action ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะจะทักมาไหมหรือจะทำยังไงเนี่ยขอดูหน่อยเพราะเมื่อกี้ดูนิ่งมากเลยเป็น Hermit แล้วก็นิ่งทุกอย่างนิ่งไม่พร้อมจริงๆแหละอะจะทำอะไรไหมอัศวินถือเหรียญยังคงเป็นเหรียญอยู่ King ถือดาบเออค่อยยังชั่วหน่อย Page of Wands อ่ะโอเค แปดถ้วย สี่เหรียญ อัศวินไม้ โอเคเขาจะคิดตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในสามเดือนข้างหน้านี้มันจะมีการพูดคุยติดต่อนะป้าคิดว่าคนคนนี้เขาอยู่ไกลคุณจริงๆแหละเขาอาจจะมีการเหมือนเดินทางมาหามาเจอก็ได้แต่มันจะเป็นการพูดคุย ในเชิงแบบ เป็นคนคุยนะป้ายังไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีการพัฒนาแบบจริงจังคือถ้าเกิดเขารู้สึกว่าอะคิดถึงมากหายไปหลายเดือนแล้วก็อยากจะคุยเขาจะมีการทักทายมานะเพราะมันมี Page of Wands มีอัศวินถือไม้ด้วยนะมันจะมีการพูดคุยกันค่ะแต่ว่าการพูดคุยนี้มันจะยังไม่ได้ชัดเจนว่าเออมาจีบนะหรือขอสานสัมพันธ์แบบจริงจังเป็นแฟนกันนะมันจะยังคงเป็นแบบเขายังหวงแหนพื้นที่ของเขาอยู่อะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าความคิดถึงเพราะเหตุปัจจัยใดๆที่ทำให้อยากคุยเพราะว่ามันเป็นอัศวินถือเหรียญนะแปลว่าเขาก็พิจารณาโอกาสนี้นะอัศวินถือเหรียญคืออะไรคะ เขาพิจารณาคุณใช่ไหม เนี่ยเขายังนิ่งอยู่อะโอเคมันยังไม่ได้แปลว่าเขาจะทำอะไรเขายังนิ่งคิดทบทวนอยู่แต่เขาจะตัดสินใจนะคิงถือดาบ นี่ไงตัดสินใจแล้วว่าจะเริ่มต้นดีไหมแล้วเขาจะติดต่อมาคุยกับคุณแต่คนคนนี้อย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนคิดช้าเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นการเริ่มต้นพูดคุยแบบที่จะจริงจังที่จะเริ่มต้นละเพราะเขารู้สึกว่าอ่ะเขาอาจจะผ่านไปภายในสามเดือนนี้เปิ้ลคิดว่าเขาอาจจะพร้อมที่จะเริ่มต้นสานสัมพันธ์แต่มันอาจจะยังไม่ได้เร็วถึงขั้นเป็นแฟนนะเขาอาจจะเหมือนเริ่มต้นพูดคุยเรียนรู้ทำความรู้จักคุณเพราะว่าสี่เหรียญยังมีอยู่คือยังยังหวงแหนอยู่อาจจะคุยหลายคนก็ได้ขอดูแปดถ้วยหน่อยค่ะแปลว่าอะไรเขาจะติดต่อมาเหรอเจ็ดดาบ โอเคเปิ้ลคิดว่าเขาคิดถึงคุณนะคิดถึงคนไกลอ่ะอย่างที่บอกแหละว่าการติดต่อมามันแปลว่าเขาเริ่มมีความคิดถึงคุณละและอยากจะคุยสี่เหรียญ สองถ้วย โอเค เขาจะไม่เปิดเผยบอกคุณว่าเขาอะพิจารณาคุณในเชิงที่เป็นความรัก แต่ว่าเขาจะพิจารณาคุณในเชิงความรักนะ เพราะมีไพ่สองถ้วยขึ้นมาใช่ไหมเนี่ย เพราะมันมีตั้งแต่คิงถือดาบเขาตัดสินใจละ ถ้าเขาติดต่อมาภายในสามเดือนนี้นะ ให้รู้ไว้เลยว่าเขาเลือกคุณ หมายถึงว่าเลือกที่จะสนใจคุณ เลือกที่จะ แล้วเขาไม่ได้คุยหลายคนด้วยนะ มันเหมือน energy ของเขาอะคือเขาพอเขาพร้อมละ ที่ผ่านมาเขามาส่องส่องคุณ เหมือนเขาพิจารณาคุณมานานแล้วใช่ไหม แล้วมันเหมือนกับว่า เอ้ย ถ้าเกิดคุณน่าสนใจพอ แปลว่าในสามเดือนนี้นะ ถ้าเกิดติดต่อมา แปลว่าเขาพิจารณาที่อยากจะเริ่มต้นกับคุณ แต่เขาจะไม่พูดนะ ว่า เออ โอเค จะมาจีบหรือใดๆ เพราะว่าเขาไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปรอดหรือเปล่า นึกออกปะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่บุ่มบาม เขาจะค่อยๆดูคุณ แต่ว่าโอเค เขาบอกตัวเองแล้วว่า โอเค เขาจะลองเปิดใจ พูดคุยเรียนรู้คุณนะ เพราะฉะนั้นเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ ว่าเขาก็เริ่มมีใจให้คุณภายในสามเดือนข้างหน้านี้ก็ยินดี ยินดีด้วยระดับหนึ่ง คือมันได้ไปต่อนะ มันจะมีการพูดคุยสานสัมพันธ์กัน แต่ผลลัพธ์มันจะลงเอยสมหวังแค่ไหน ไม่รู้ เพราะว่ามันเหมือนกับเขาก็เจ็บไปเยอะเนอะ เขาก็อยากจะเรียนรู้ ซึ่งเปิ้ลก็รู้สึกว่าคุณก็รอเขามานานละ ก็อดทนอีกนิดนึงก็ไม่เป็นไรถูกไหม แต่มันจะมีการสานสัมพันธ์ ถ้าไม่มีใครติดต่อมา ถ้าเขาไม่ได้ติดต่อมา แปลว่าเขาก็ยังไม่พร้อมเนอะ แต่ละคน energy ไม่เหมือนกัน แต่อันเนี้ยคือถ้าเขาติดต่อมาแปลว่ามันมีหนึ่งถ้วย มันมีสองถ้วย แปลว่าเขาตัดสินใจละว่าเขาจะเริ่มต้นความรักใหม่ เขาพร้อมละ แต่การพร้อมของเขามันไม่ได้แปลว่าคุยกับใครปุ๊บแล้วจะเป็นแฟนเลย เนี่ยเขาคิดถึงคุณ เขารู้สึกว่าเออ พอเขาเริ่มพร้อมที่จะมีความรักความสัมพันธ์ คนที่ pop up ขึ้นมาในหัวเขา มันคือคุณ คือต้องเป็นคนที่แบบห่างเหินกันไปแล้วเนอะ ห่างไกลกันไป เพราะฉะนั้นใครที่มาดูอันเนี้ย แปลว่าพลังงานของคุณมันจะต้องมีการหยุดคุยหรือขาดช่วงกันไปสักพักหนึ่ง และทำให้เขาคิดถึงคุณ ไม่ใช่คุยกันตลอดเวลานะ คือมันจะต้องมีการพักเบรก แล้วเขาก็รู้สึกว่าเออ คิดถึงคุณละ พร้อมละที่จะเริ่มต้นสานสัมพันธ์ พอเมื่อไหร่ก็ตามที่ energy เขาพร้อมจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์ มันปรากฏว่าคนที่ผุดขึ้นมาในหัวเขาอะมันคือคุณ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยตัดสินใจที่จะเริ่มพูดคุยกับคุณนะ แบบเป็นจริงเป็นจัง ตัวเขาอะจริงจัง แต่เขาคุยกับคุณเขาไม่บอก <laughs> ว่าเขาจริงจังกับคุณ นึกออกปะ เออ มันเหมือนแบบเนี่ยเขาจะพุ่งเข้ามานะ เป็นอัศวินถือไม้ จะมีการพูดคุย ซึ่งมันไม่รู้ว่าคุณจะรับรู้ไหมนะ เพราะเขาจะค่อนข้างนิ่ง คุณก็อาจจะยังงงๆอยู่ว่า เออ แต่ก็ดีใจนะว่าที่เขาทักมา เหมือนใจเราก็ฟูแล้วก็พร้อมอยู่แล้วเนอะ ที่เขาจะทักมาถูกไหม เพราะเราอะเหมือนแบบรอเขา รอเขามานานอย่างที่เปิ้ลบอกนะ เพราะฉะนั้นมันก็คือการที่เขาจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์ มีใจให้กับคุณ แต่ถามว่ามันจะสมหวังลงเอยไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะ แต่ในสามเดือนนับจากวันที่คุณมาดูคลิปอะ เขาจะมีการทักทายมาพูดคุย แล้วเปิ้ลคิดว่ามันจะเริ่มต้นแบบจริงจัง คือจะแบบไม่ได้มามาหายหายแล้วอะ เพราะเขาเริ่มจริงจังแล้ว เขาจะจริงจังกับคุณแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่ามีการติดต่อมาภายในสามเดือนเนี้ย แปลว่าเขาจะจริงจังแล้วใช่ไหม เขาจะไม่มามาหายหายแล้วใช่ไหมคะ ไหนดูหน่อยนะ อืม เดี๋ยวไม่ใช่พอเปิ้ลพูดไปก่อน เดี๋ยวแบบเราใช้ intuition อะเนาะ แล้วปรากฏว่าเออแบบหน้าไพ่เป็นยังไง เดี๋ยวให้ไพ่บอก ถ้าเขาติดต่อมาภายในสามเดือนนี้ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มามาหายหายเลยใช่ไหมคะ จะจริงจังแล้วใช่ไหม อ่ะ ไหนดูซิ เก้าดาบ โอเค มันเป็นความสัมพันธ์ที่ซีเรียสแล้วค่ะ คิงถือถ้วย เลิศ ว้าว สามถ้วย แน่นอน แน่นอน คิงถือมา ว้าว มาทั้งถ้วย มาทั้งไม้เลยนะ มาเต็ม แปดถ้วย โอเค อัศวินถือไม้เหมือนเดิม คราวนี้จะจริงจังละ แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ซีเรียสนะ เพราะเก้าดาบมันเป็นไพ่ความซีเรียสใช่ไหม แต่เขาจะเริ่มต้นอย่างช้าๆ อย่างที่เปิ้ลบอก เขาจะมาพร้อมถ้วยกับดาบ เออ ถ้วยกับไม้ แปลว่ามีทั้ง passion มีทั้งความรัก แล้วมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีด้วย แต่อย่างที่บอกว่ามันจะต้องช้าๆ ถ้าเขาเริ่มต้นกับคุณ มันเหมือนกับว่า อะ ถ้าในสามเดือนนี้นะ มีการทักทายมาพูดคุยของเขา ไม่ว่าเขาจะพูดในเชิงจีบหรือไม่จีบก็ตาม ซึ่งเปิ้ลมองว่าเขาอาจจะยังไม่ได้จีบคุณชัดเจน แต่เขาจะคุยกับคุณเยอะขึ้น ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณรู้ได้ว่า เออ เขาดูสนใจคุณเป็นพิเศษนะ และเขาจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ เขาจะไม่รีบเพราะว่าเขา เขามีความหลอนอยู่ดีอะ เก้าดาบคือเขายังเคยเจ็บมาเนาะ เก้าดาบคืออะไรคะ ขอดูหน่อย อืม เขาเคยเจ็บมาเห็นปะ เก้าดาบแล้วเป็นสิบดาบอีก เขาเคยเจ็บมา เพราะฉะนั้นเขาจะไม่รีบ เขากลัวเจ็บอีก เขาก็จะช้าๆ แต่ถามว่าเขามีความรู้สึกรักและมี passion กับคุณไหม มันมีนะ แต่เขาจะแบบค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆมา ซึ่งถ้าเกิดเวลาผ่านไปเขาค่อยๆ มันจะค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบอะเนาะ แล้วแบบเราจะรู้เองว่ามันดูมีโอกาสมากขึ้น และถ้าเกิดมันถึงจุดที่มันแบบโอเคมากขึ้น เขาจะมาหาคุณนะ เพราะว่าแปดถ้วยมันคือความห่างไกลแล้วมันมีความคิดถึงใช่ไหม ถ้าอยู่ไกลกัน เขาจะหาทางมาเจอคุณ ซึ่งแล้วแต่บางคนอยู่ต่างประเทศอาจจะยากหน่อย ก็จะต้องใช้เวลาหน่อย ถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดก็อาจจะมาเจอกันได้ ยิ่งถ้าเกิดอยู่จังหวัดเดียวกันนะ มันจะสานสัมพันธ์กันได้ มันก็จะเร็วขึ้น เขาเนี่ยเขาอยากมาหาคุณ อัศวินถือไม้คือจะวิ่งมาหาเห็นปะ แปลว่าถ้าเกิดอยู่ไกลกัน พอคุยแล้วมันโอเค มันดูมี willing ที่จะแบบพัฒนาได้ เขาจะค่อยๆกระดึบเข้ามาจนเจอหน้าค่าตากัน มีไปองออกดงออกเดทกันอะไรแบบนี้เนาะ มันก็ทำให้คุณรู้แล้วล่ะว่า เฮ้ย เขาดูเหมือนมีใจและอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แต่เปิ้ลก็คิดว่าเขาจะเป็นไปอย่างช้าๆนะ คือตอนแรกมันจะเหมือนเนิบๆนาบๆก่อน พอคุยแล้วเริ่มรู้สึกว่าโอเค เขาจะนัดเจอคุณ ชวนคุณไปกินข้าวนู่นนี่นั่น มันก็จะเริ่มชัดเจนมากขึ้นค่ะว่าเขามีใจ แล้วคุณก็จะรับรู้ถึงพลังงานอันนี้ได้นะ แต่ให้คุณรู้ไว้ค่ะว่าเหมือนเขาเคยเจ็บมาเยอะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่รีบในความสัมพันธ์ เพราะเขาต้องการคนที่จริงจัง และคุณก็เช่นกัน คุณต้องการคนที่จะเป็นครอบครัว คนที่จะจริงจังใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะไม่รีบในความสัมพันธ์ แต่อย่างไรก็ตามจาก topic ของเราเนอะ เมื่อไหร่ยูจะมีใจใช่ไหม ภายในสามเดือนนี้เขาจะติดต่อมานะ แล้วถ้าติดต่อมาแล้วมันมีการสานสัมพันธ์แบบต่อเนื่อง แปลว่าคนคนนี้เขาจะเริ่มมีใจให้กับคุณแล้วนะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีใครติดต่อมาภายในสามเดือนนี้ก็แปลว่าเรา move on ได้เลยค่ะ เราไปเจอความรักใหม่ได้เลยนะ ประมาณนี้ และความสัมพันธ์นี้ จะดีไหมอะ ความสัมพันธ์นี้มันจะดีไหม อ่ะดูระยะเวลาดีกว่าเนอะเพราะเราถามว่าเมื่อไหร่ยูจะมีใจใช่ไหมอ่ะเรามาดูระยะเวลาดีกว่า เมื่อไหร่ที่เขาจะเปิดใจรับเราเต็มที่มาดูพลังงานเขาเขาดูหน่อยนะเมื่อไหร่เขาจะเปิดใจรับรับเราเต็มที่ สองถ้วยไอ้ยะเมื่อเขารักคุณค่ะ <laughs> Emperor Em ฮะ God ตกใจนี่เราสับไพ่เห็นใช่ปะสองถ้วยและ Emperor กับ Empress เนี่ย เนี่ยตอนนี้คุณกับเขาหันหลังให้กันอยู่นี่เปิ้ลขนลุกเลยนะหันหลังให้กันอยู่แปลว่าคุณจะต้องมีเวลาที่ไม่ได้คุยกันแล้วเขาไม่ได้บอกเวลาที่ชัดเจนค่ะว่าเมื่อไหร่แต่จากไพ่นะสองถ้วยเปิ้ลคิดว่ามันเป็นประมาณไม่เกินสองเดือนตามที่เราพูดเลยมันคือไม่เกินสามเดือนใช่ไหมจากที่เปิ้ลพูดแปลว่าประมาณนะหนึ่งถึงสามเดือนนี่แหละที่เขาจะติดต่อมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาหันหลังให้เพราะว่าหน้าที่การงานเพราะความไม่พร้อมของเขาเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมี energy ที่ทำให้เขารักคุณอะซึ่งหลายๆคนก็ถามเปิ้ลว่าเอ้ยก็ไม่ได้คุยกันแล้วเขาจะรักเราได้ยังไงโซเชียลมีเดียอย่างที่เปิ้ลบอกค่ะเราไปลงรูปลงนู่นลงนี่อะไรเงี้ยถ้าเกิดเขาเหมือนไปคิดทบทวนของเขาแล้วเขารู้สึกว่าคนที่เขา pop up ขึ้นมาในหัวตอนที่เขาพร้อมที่จะมีความรักคือคุณ เขาจะเริ่มมาสานสัมพันธ์และการสานสัมพันธ์เนี่ยคุณอาจจะยังไม่รู้เขามีใจเพราะเขาเหมือน เอาเอาจริงๆตอนแรกเขาก็เหมือนแค่ pop up คุณขึ้นมาในหัวใช่ไหมเขาแค่เออโอเคก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีในการที่จะลองพูดคุยและพัฒนาและดูซิว่าจะเข้ากันได้ไหมแต่พอเริ่มพูดคุยแล้วพอมันเป็นสองถ้วยเมื่อไหร่ เขารู้ว่าคุณรักเขาจริงๆไม่ได้แบบหลอกเขาแล้วก็เขาก็รักคุณจริงๆความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาอย่างแน่นอนกรี๊ดมากกรี๊ดมากใช้คำนี้เลยก็ยินดีด้วยใครที่มาเจอคลิปนี้ก็ขอให้คุณสมหวังในความรักกับคนที่คุณหมายปองนะคะเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ